สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดิฉันชื่อเด็กหญิงไอราดาชลทานค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงเชียงนุชทรงเลิศค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอภิสรา ยนจำรูญค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานเรื่องดินน้ำเชื้อเพลิงและซากสัตว์ค่ะ
ดินเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติ มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก การสร้างที่อยู่อาศัย การเพาะปลูก การดำรงชีวิต สัตว์บางชนิด กระบวนการเกิดดิน ดินเกิดจากหินที่ผุพังตามธรรมชาติ ผสมกับอินทรีย์วัตถุที่ได้จากการเน่าเปื่อยของซากพืชและซากสัตว์ทับถมกันเป็นชั้นๆ การเปลี่ยนแปลงและการสลายตัวของต้นกำเนิดดินมีลำดับขั้นตอนดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง การผุพังอยู่กับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หินแตก เมื่อหินถูกแสงแดดหินจะผุพังและกลายเป็นหินขนาดเล็ก ชั้นที่สอง พืชจะเจริญเติบโตตามรอยแตกของหิน แมลงและสัตว์อื่นจะเข้ามาอยู่อาศัย เมื่อพืชและแมลงแมลงได้ตายลง จะกลายเป็นตัวฮิวมัส ชั้นที่สาม สัตว์ที่อยู่ภายในดินจะช่วยให้ฮิวมัสผสมกับเศษดิน และกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ เรียกว่าชั้นบนดิน ดินแต่ละท้องถิ่นจะมีลักษณะและสมบัติแตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น หนึ่ง วัตถุต้นกำเนิด มีต้นกำเนิดมาจากการผุพังอยู่กับที่ของหิน มีกระบวนการผุพังที่แตกต่างกัน สอง ลักษณะภูมิประเทศ มีผลต่อการชะล้างพังทลายของหน้าดิน สาม เวลา สี่ ภูมิอากาศ มีความสำคัญต่อการดำเนินพัฒนาของดิน ภูมิอากาศที่เกี่ยวข้องกับการเกิดดิน หนึ่ง ปริมาณฝนความชื้น สอง อุณหภูมิ สาม ลม ห้า สิ่งมีชีวิต พืชที่ขึ้นปกคลุมเมื่อตายไปจะช่วยให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุ สมบัติของดิน เนื้อดิน สามารถตรวจสอบได้จากการมองหรือสัมผัส ดินบางก้อนมีเนื้อหยาบ บางก้อนมีเนื้อละเอียด มีอนุภาคของดินขนาดแตกต่างกัน แบ่งได้เป็นสามประเภท หนึ่ง ขนาดเม็ดทราย สอง ขนาดเม็ดทรายแป้ง สาม ขนาดดินเหนียว สอง ความชื้นของดิน สาม สีของดิน เฉพาะตัวของดินที่สามารถมองเห็นได้ สี่ ความเป็นกรดเป็นเบสของดิน การปรับปรุงคุณภาพของดิน ปัญหาที่เกิดขึ้นกับดินสาเหตุมาจากธรรมชาติ เช่น ดินถล่ม น้ำกัดเซาะผิว จากการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ เช่น การเพาะปลูก และการใช้สารเคมี ทำให้เกิดสภาพดินเสื่อมปัญหาเหล่านี้มีวิธีแก้แตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง ดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ แก้ปัญหาโดย การใส่อินทรีย์วัตถุลงไปในดินอย่างสม่ำเสมอ เพราะอินทรีย์วัตถุช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ สอง ดินจืด แก้ปัญหาโดยการปลูกพืชตระกูลถั่ว หรือใส่ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุในส่วนที่เหมาะสม สาม ดินเปรี้ยว แก้ปัญหาโดยการใส่สารที่เป็นด่างลงไป สี่ ดินเค็ม แก้ปัญหาดินเค็มโดยการใช้น้ำจืดชะล้าง ห้า ดินด่าง แก้ปัญหาดินด่างโดยการเติมกำมะถันลงไปเพื่อให้ดินปรับสภาพ ชั้นหน้าตัดดินทั้งหมดมีหกชั้น ชั้น โอ หรือชั้นอินทรีย์วัตถุเป็นชั้นที่มีการสะสมของอินทรีย์วัตถุที่ได้จากซากพืชและซากสัตว์ ชั้น เอ หรือชั้นดินแร่ ประกอบด้วยอินทรีย์วัตถุสลายตัวแล้วคลุกเข้ากับแร่ธาตุที่อยู่ภายในดิน มักมีสีคล้ำ ชั้น อี หรือชั้นชะล้างเป็นชั้นดินที่มีสีจาง และมีปริมาณอินทรีย์วัตถุน้อยกว่าชั้น เอ มีเนื้อหยาบกว่าชั้นบี ชั้นบี หรือชั้นดินล่าง เป็นชั้นที่มีการสะสมของตะกอนและแร่ธาตุ ชั้นซี หรือชั้นการผุพังของหิน เป็นชั้นที่หินต้นกำเนิดหรือดินด้านเกิดจากการผุพัง การสลายตัว กลายเป็นเศษหินที่มีลักษณะเป็นก้อนและเป็นพืด ชั้นเอ หรือชั้นหินพื้นฐาน เป็นชั้นของหินชนิดต่างๆที่ยังไม่ผุพัง ไม่สลายตัว
ฉันชื่อเด็กหญิงอภิสรา จำรูญ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องน้ำ โลกประกอบด้วยน้ำสามในสี่ส่วนของพื้นที่ทั้งหมด โดยส่วนใหญ่เป็นน้ำเค็ม แต่น้ำที่มนุษย์นำมาอุปโภคและบริโภคในชีวิตประจำวันเป็นน้ำจืด ในธรรมชาติน้ำจืดพบอยู่ในแม่น้ำ ทะเลสาบ ธารน้ำแข็ง ความชื้นในดิน บรรยากาศ และน้ำใต้ดิน น้ำจืดบนโลกแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ น้ำในบรรยากาศ น้ำผิวดิน และน้ำใต้ดิน แหล่งน้ำ หนึ่ง แหล่งน้ำผิวดิน เป็นที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์และสิ่งมีชีวิต รวมถึงใช้เป็นเส้นทางคมนาคม และเป็นแหล่งพักผ่อนหรือสถานที่ท่องเที่ยว น้ำผิวดินแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ น้ำจืดและน้ำเค็ม หนึ่ง น้ำจืด เป็นแหล่งน้ำที่เกิดจากไอน้ำในบรรยากาศควบแน่นเป็นเมฆตกลงมาเป็นฝน แล้วสะสมอยู่ในบริเวณผิวดิน และไหลลงมาขังในบริเวณที่ต่ำกลายเป็นแอ่งน้ำ หัวข้อย่อยอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน เป็นแหล่งน้ำผิวดินที่รองรับน้ำจากฝนที่ไหลจากพื้นที่ที่สูงกว่าลงมารวมกันอยู่ในอ่างเก็บน้ำ หัวข้อย่อยทะเลสาบ เป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความกว้างและลึก หัวข้อย่อยแม่น้ำ เป็นธารน้ำที่มีน้ำไหลตลอดปี มีจุดเริ่มต้นจากต้นไม้และไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไปยังแหล่งน้ำขังต่างๆ หัวข้อย่อยคลอง เป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อกระจายน้ำไปสู่แหล่งต่างๆ หัวข้อย่อยน้ำผิวดินอื่นๆ ได้แก่ มาบ ที่ลุ่มชื้นแฉะ พรุ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นจากน้ำที่แช่ขัง สอง น้ำเค็ม แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ได้แก่ ทะเลและมหาสมุทร โดยน้ำทะเลจะมีความเค็มมากกว่าร้อยละสามสิบ เนื่องจากเกลือและแร่ธาตุที่เกิดจากการผุพังทลายลงของหิน เช่น เกลือ หิน ยิปซัม ถูกพัดพาและไหลรวมกันกลายเป็นทะเล สอง น้ำใต้ดิน เป็นแหล่งน้ำจืดที่มีปริมาณมากที่สุดบนโลก เกิดจากการซึมของน้ำผิวดินลงไปสะสมตัวอยู่ในใต้พื้นดิน โดยน้ำที่ซึมลงไปใต้ดินส่วนหนึ่งจะซึมอยู่ตามช่องว่างระหว่างเม็ดดิน เรียกว่าน้ำใต้ดิน เมื่อน้ำในดินมีปริมาณมาก น้ำจะซึมผ่านรูพรุนระหว่างชั้นหินลงไปขังอยู่ในช่องว่างระหว่างหิน เรียกว่าน้ำบาดาล การใช้ประโยชน์และการอนุรักษ์แหล่งน้ำ แหล่งน้ำผิวดินและแหล่งน้ำใต้ดินถูก นำมาใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของมนุษย์ เช่น ใช้สำหรับการอุปโภคและบริโภค ใช้เพาะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ แนวทางการฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียมีหลายวิธี โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้น้ำมีคุณภาพดีขึ้น ตัวอย่างวิธีการฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียมีดังนี้ หนึ่ง ใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย เนื่องจากน้ำที่มีคุณภาพดีจะช่วยผลักดันน้ำเน่าเสียออกไป และช่วยให้น้ำเน่าเสียเจือจางลง สอง ใช้ผักตบชวา เป็นวัชพืชที่ช่วยดูดซับความสกปรก รวมทั้งสารพิษจากน้ำเน่าเสีย หรือใช้สาหร่ายช่วยเติมอากาศเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำ สาม ใช้เครื่องจักรกล เช่น กังหันน้ำชัยพัฒนา ช่วยให้แก๊สออกซิเจนที่อยู่ในบรรยากาศละลายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ภัยพิบัติจากน้ำ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากน้ำผิวดิน ได้แก่ น้ำท่วม การกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม หลุมยุบ และแผ่นดินทรุด ซึ่งมีกระบวนการเกิดและผลกระทบที่แตกต่างกัน หนึ่ง น้ำท่วม เกิดจากพื้นที่หนึ่งได้รับปริมาณน้ำมาก จนกระทั่งเกิดสภาวะที่น้ำไหลล้นฝั่งแม่น้ำลำธารเข้าท่วมพื้นที่ ซึ่งระบายออกไม่ทันทำให้พื้นที่นั้นปกคลุมไปด้วยน้ำท่วม แบ่งออกได้สองประเภทมีดังนี้ น้ำท่วมขัง ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำและบริเวณชุมชนเมืองใหญ่ น้ำท่วมฉับพลัน เป็นภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันในพื้นที่ที่มีความชันมาก เช่น น้ำป่าไหลหลากเนื่องจากพื้นที่ป่าถูกทำลาย สอง การกัดเซาะชายฝั่ง เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งทะเลที่เกิดขึ้นตลอดเวลา จากการกัดเซาะของคลื่นหรือลม ทำให้ตะกอนจากบริเวณหนึ่งไปตกทับถมในอีกบริเวณหนึ่ง สาม ดินถล่ม เป็นการเคลื่อนที่ของมวลดินหรือหินจำนวนมากลงมาตามแนวลาดเขา เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ปัจจัยที่ทำให้เกิดดินถล่ม ได้แก่ ความลาดชันของพื้นที่ ปริมาณน้ำฝน พืชปกคลุมดิน สภาพธรณี สี่ หลุมยุบ เป็นแอ่งหรือหลุมบนแผ่นดินขนาดต่างๆ อาจมีสาเหตุมาจากการถล่มของโพรงถ้ำหรือหินปูน เกลือหินใต้ดิน หรือเกิดจากน้ำพัดพาตะกอนลงไปในโพรงถ้ำหรือธารน้ำใต้ดิน ห้า แผ่นดินทรุด เกิดจากการยุบตัวของชั้นดินหรือดินร่วน เมื่อมวลของแข็งหรือมวลของของเหลว ปริมาณมากที่รองรับใต้ดินบริเวณนั้นถูกเคลื่อนย้ายออกไปโดยธรรมชาติ หรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ปริมาณมากกว่าน้ำที่ไหลเข้ามาแทนที่ ส่งผลให้ระดับน้ำใต้ดินลดลงอย่างรวดเร็ว เป็นสาเหตุให้เกิดแผ่นดินทรุด
เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ <coughs> เชื้อเพลิงเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ใต้ดิน มีสมบัติเฉพาะตัว เมื่อนำมาเผาไหม้จะทำให้ได้พลังงานความร้อนได้ดี มนุษย์จึงนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงาน สี่จุดหนึ่ง ถ่านหิน ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติหรือหินตกตะกอนชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากการสะสมของซากพืชในยุคดึกดำบรรพ์เป็นเวลานานจนเปลี่ยนสภาพเป็นถ่านหิน การเกิดถ่านหิน ถ่านหินเกิดขึ้นบริเวณหนองบึงหรือที่ชื้นแฉะเป็นบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของซากพืช สอง <coughs> ประเภทของถ่านหิน หนึ่ง พีค สอง ลิกไนต์ สาม ซับบิทูมินัส สี่ มิทูนัส ห้า แอนทราไซต์ การใช้ประโยชน์จากถ่านหิน การปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศอังกฤษ การทำเหมืองหิน การขุดหินที่พื้นผิวโลกขึ้นมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันมากขึ้น ซึ่งการใช้ประโยชน์จากถ่านหินแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง การใช้ประโยชน์จากถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงโดยตรง สอง การใช้ถ่านหินเพื่อวัสดุอื่น เช่น การนำถ่านหินมาผลิตถ่านโค้กเทียม ปุ๋ยยูเรีย และน้ำมันดิบ สี่จุดสอง หินน้ำมัน หินน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติที่เกิดจากการทับถมของซากพืชและซากสัตว์ภายใต้แหล่งน้ำเป็นเวลานาน การเกิดหินน้ำมัน มีกระบวนการการเกิดดังนี้ หนึ่ง ซากพืชจำพวกสาหร่ายและพวกสัตว์เล็กๆ เช่นปลา สอง เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี เปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงทรุดตัวลง สาม เมื่อเวลาผ่านไปภายใต้ความร้อนและความดันที่สูงขึ้น สี่ สารประกอบคาโลเจนเมื่อผสมกับตะกอนดินที่ถูกอัดแน่นจนกลายเป็นหินน้ำมัน การใช้ประโยชน์จากหินน้ำมัน นิยมนำหินน้ำมันไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า สี่จุดสาม ปิโตรเลียม ปิโตรเลียมเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและไฮโดรเจน หนึ่ง การเกิดปิโตรเลียม เกิดจากสัตว์ทะเลที่ตายเมื่อหลายร้อยล้านปีที่แล้ว ทับถมอยู่ใต้มหาสมุทรเป็นจำนวนมากจนกลายเป็นหินต้นกำเนิด เมื่อเวลาผ่านไปภายใต้ความร้อนและความดันสูง ทำให้ไขมันจากซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ภายใต้หินต้นกำเนิดสลายตัวเป็นน้ำมันปิโตรเลียม โครงสร้างแบบประทุนคว่ำ เกิดจากการหักงอของชั้นหินทำให้มีรูปร่างโค้งงอคล้ายกระทะคว่ำหรือหลังเตา โครงสร้างแบบรอยเลื่อย เกิดจากการหักงอของชั้นหินส่งผลให้แนวการเคลื่อนที่ของชั้นหินมีทิศทางที่แตกต่างกัน โครงสร้างแบบรูปโดม เกิดจากชั้นหินถูกดันให้โก่งตัวเป็นแร่เกลือจนเกิดลักษณะคล้ายกับโครงสร้างกระทะคว่ำอันใหญ่ โครงสร้างแบบลำดับชั้นเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกในอดีต ประเภทของปิโตรเลียมเมื่อใช้สถานะเป็นเกณฑ์ จะสามารถแบ่งปิโตรเลี ออกเป็นสองชนิดดังนี้ หนึ่ง น้ำมันดิบ สอง สี่จุดสี่ ผลกระทบที่เกิดจากการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ เช่น ถ่านหิน แก๊สธรรมชาติ น้ำมัน เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ภาวะโลกร้อนทำให้ภูเขาน้ำแข็งละลาย และลำธารน้ำแข็งแถบขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลจึงเพิ่มสูงขึ้นเป็นสาเหตุให้เกิดอุทกภัยในหลากหลายประเทศ ยังพบว่ามนุษย์ใช้ผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม เช่น กล่องโฟม พลาสติกต่างๆ จำนวนมาก การเผาไหม้เชื้อเพลิงในกระบวนการผลิตไฟฟ้าและอุตสาหกรรมทั่วไปของมนุษย์ยังก่อให้เกิดแก๊สซัลเฟอร์ ในปัจจุบันจึงมีการนำเอาเทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเข้ามาควบคุมกระบวนการผลิตเพื่อช่วยมลพิษทางอากาศ เช่น เทคโนโลยีถ่านหินสะอาด ซึ่งเป็นกระบวนการดูแลสิ่งแวดล้อมที่ครอบคลุมขั้นตอนการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยแบ่งออกเป็นสามชนิดดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนก่อนการเผาไหม้ สอง ขั้นตอนระหว่างการเผาไหม้ สาม ขั้นตอนหลังการเผาไหม้ พลังงานทดแทน เป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่ใช้แทนพลังงานที่ได้จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ในปัจจุบันพลังงานทดแทนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก พลังงานทดแทนมีหลายประเภทดังนี้ หนึ่ง พลังงานแสงอาทิตย์ สอง พลังงานลม สาม พลังงานน้ำ สี่ พลังงานชีวมวล ห้า พลังงานคลื่น